สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม เนี่ยผลงานเช้านี้นะครับ ได้มา3ชิ้นนะฮะ มีอะไรบ้าง นี่เป็นพับ สังกระจายนะครับ สังกระจาย น่าจะเป็นวัดเงินนะฮะ เก่าปึ๊กนะฮะเน่าเลยนะครับ พระเขาใช้มานะครับ ปิดทองเก่านะ สังกระจาย ซื้อวัดดวงมานะครับ ใครจะวัดดวงต่อ จัดไปนะครับ อันนี้ถ้าประกันนี่เล่นกันหลายหมื่นนะตรงนี้นะครับ <coughs> สังกระจายวัดเงินนะฮะ ช้ำๆหน่อย เหนือจัดเนี่ยก็บางหุ่นพรมเลยครับ เนี่ยปิดทองเก่า แห้งๆเลยนะ ด้านหลังแห้งๆเลยครับ ด้านหน้าจะหนึกหน่อย ด้านหน้าโดนเหงื่อนะครับ ด้านหลังแห้งๆ เป็นรอย เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่น่าจะหักนะ เป็นรอยลานนะครับ เฉพาะด้านหลังนะ เห็นไหม เป็นรอยลานวิ่งมานะ เหมือนเขายาไว้ เดี๋ยวไม่แน่ใจด้านหน้ามองไม่เห็นนะ อ๋อ นี่มีซ่อมนะครับ FC ซ่อมเก่านะ ซ่อมเก่า รอยซ่อมเก่า แต่ด้านหน้ารอยนี้จะไม่เห็นนะครับ รอยเนี้ย รอยที่วิ่งมาเนี่ยจะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นถึงด้านหน้า แต่ตรงนี้จะเห็นนะครับ ด้านบนจะเห็นมาถึงตรงนี้เนาะนะครับ พระปิดทองเก่านะ ทองที่ปิดนี่เก่ามากนะ เหมือนจะลงรักด้วยนะ FC นะ เห็นไหมครับ แต่ว่ารักเขาที่อยู่ชั้นในเนี่ย รักจะอยู่ข้างล่างทองนะครับ ทองอยู่ข้างบนนะ รักเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ เป็นแดงเลือดหมูเรื่อยๆออกสีน้ำตาลแล้วนะ เน่าหมดแล้วนะครับ รักแบบที่ ลงพระสมเด็จยุคเก่าๆ ลงตะกรุดเก่าๆอะไรพวกนี้เนาะนะครับ เนื้อหลังนี่จัดมากนะครับ สังกัจจายวัดเงิน อันนี้ FC จะให้ผมประกันให้ก็ได้นะครับ ถ้าประกันผมเอา 20,000 นะครับ ถ้าประกันนะเอา 20,000 นะครับ นะฮะ ประกันแท้ให้เลยนะ 20,000 นะครับ เพราะสังกระจายเล่นกันแพงนะครับ เนื้อมันบางขุนพรหมเลยนะ เนี่ย ถ้าจบเลยก็ เปิดวัดเปิด 5,000 แล้วกันนะครับผมนะฮะเนื้อแท้เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหม เนื้อบางขุนพรหมเลยนะ ผมดูแท้นะฮะแต่ว่าพระมันช้ำหน่อยนะครับ FC นะฮะ ถ้าวัดดวงจบไปเลยก็ 5,000 นะครับแต่ให้ประกันก็เอา 20,000 นะครับผม นะ 20,000 นี่ประกันให้นะครับ ไปแห่ไปเช็คไป ส่งอะไรได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ มี2ช้อยให้เลือกนะครับผม ผมเคยผ่านมือแต่เป็นพวก ซุ้มกอ นะครับเป็นพิมพ์เล็บมืออะไรพวกนี้นะปางสมาธิปาง อะไรเงี้ยนะเคยซื้อขายแท้ๆผ่านมือฮะแต่พิมพ์นี้บอกตรงว่ายังไม่เคยผ่านมือนะครับ ก็เลย 50-50 นะแต่ถ้าผมส่วนตัวผมดูแท้นะ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อแบบรับประกันก็ได้นะผมขอ 20,000 นะครับ ประกันให้นะครับ ท่านเอาไปแห่ไปเช็คกับสมาคมหรืออะไรได้หมดนะครับ นะฮะขอให้เป็นสมาคมเป็นอะไรอย่างนี้นะ มาตรฐานหน่อยนึงนะครับไม่ใช่ไปเช็คกับ เซียนข้างทางอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะบางทีเขาดูไม่เป็นไม่ใช่สายเขานะเขาก็อาจจะมองว่ามัน ไม่ใช่ก็ได้นะครับ ให้เช็คกับสายตรงกับพวกเซียนที่เขาเล่นในระดับแบบสากลแล้วกันนะครับ นะฮะสมาคมพระเครื่องอย่างนี้นะสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะ ฮะอย่างนั้นเลยนะครับถ้าแท้ต้องแท้อย่างนั้นนะครับ FC ไม่ใช่แท้คนเดียวนะฮะถ้าจะบอกว่าแท้ต้อง แท้สากลนะครับผมประกันแท้สากลให้นะ ฮะเอาแบบนั้นเนาะตามนั้นนะครับ ประกัน 20,000 ไม่ประกัน 5,000 นะครับผมสังกระจาย กลุ่วัดเงินคลองเตยนะครับ FC ผมว่าดูดีนะส่วนตัวผมดูแท้นะ ฮะ ลองดูนะครับ อันนี้คุยกันตรงๆนะครับไม่มีหมกเม็ดนะฮะ ไม่มีเหลี่ยม องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม นัวๆเลยครับองค์นี้นะ นี่ เนื้อดีมากนะครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ มีร่องรอยการขูดการเซาะบ้างนะบางผมมักจะเป็นเช่นนี้นะครับ FC นะครับ เขาโครงพิมพ์ดีนะครับเห็นป๊อปสะดุดตาเลยตรงนี้นะ ซื้อมาจนได้นะครับ พระนี่มันเห็นแล้วมีเสน่ห์นะครับเห็นแวบหนึ่งก็แบบเฮ้ย นะมันจะมีอาการนี้เนาะนะครับ FC เห็นไหมฮะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม น่ารักดีเนื้อนัวมากเลยนะครับ อันนี้เป็นคราบจากการเก่าเก็บในบางทีก็เก็บในกระป๋องใน ถาดโลหะในกล่องที่เป็นโลหะมันจะเป็นสนิมนะครับสนิมก็จะ กินเข้ามานะครับเกาะตัวก่อตัวขึ้นมานะครับเห็นไหม นะ คือสนิมไม่ได้กินเนื้อพระนะแต่เป็นคราบที่มันโดนนะ ที่วางนานๆอยู่ในกล่องอยู่ใน จุดนั้นนานๆนะครับก็จะ เป็นคราบติดมานะครับนี่เนื้อนัวมากตรงนี้นะ นี่นะครับ เนื้อเน่าเลยนะครับ น้ำหนักดีนะไม่เบานะครับ FC เห็นว่าแกะปูนอย่างนี้แต่ไม่เบานะครับนะ เห็นไหมปึ๊กเลยนะฮะ พิมพ์ใหญ่ น่ารักนะตรงนี้นะ นี่ปึ๊กเลยนะฮะ โอ้ตรงนี้เด็ดเลยนะเห็นไหมนะครับตรงนี้นะ นี่ ปึ๊กปักตรงนี้ถ้าถ่ายสตูนี่โอ้สวยมากนะพระอย่างนี้นะ นี่ พิมพ์ทรงดีมากนะครับ องค์นี้มันจะก้ำกึ่งระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์สังกติติตูมนะครับ นะใกล้เคียงนะครับจะเป็นติตูมก็เป็นไปได้นะฮะ ติตูมก็คือพิมพ์สังกติ แต่ว่ามันจะเป็นบล็อกเดียวกันกับเกศบัวตูมนะครับซึ่งมันเพี้ยนเพี้ยนกันมานะครับก็เลยติเรียกว่าติตูมนะครับ ใกล้เคียงกันนะพิมพ์ใหญ่ก็ใกล้เคียงนะแต่ผมตีมาเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ แต่บางส่วนก็คล้ายๆสังกติเกศบัวตูมนะครับ นะที่เขาเรียกว่าติตูมนะครับ FC ลองดูนะครับ แต่เนื้อจัดมากนะครับ วันนี้ผมเปิด 6,500 นะครับ FC นะฮะ 6,500 บาทครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะพระดูดีมากมีเสน่ห์ นะครับพระดูดีมีเสน่ห์ ลองดูนะครับ ตรงนี้เป็น ทรงเจดีย์นะครับทรงเจดีย์วัดระฆังอันนี้ได้มาอย่างนี้เลยนะครับเขาเลี่ยมเก่ามา เนื้อนัวมากเลยนะครับ จะมัวมัวเลยเดี๋ยวผมเช็ดนิดหนึ่ง อันนี้ไม่ได้แกะนะเขาเลี่ยมเก่ามาอย่างนี้เนาะนะครับไว้อย่างนี้เลยนะครับใครจะไปแกะเอาก็ได้นะครับ ผมไม่อยากแกะนะครับมันคลาสสิกดีนะครับ พิมพ์ดีมากนะครับพิมพ์สวยนะครับพระไม่สึกเลยนะเห็นไหมเนื้อนัว เนื้อจัดนะครับ กระจกอาจจะมัวมัวหน่อยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆให้ดูอีกทีนะครับผม นี่ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับด้านหลังนี่ ดูเนื้อนะครับเนื้อจัดมากเลยนะครับ สวยนะตรงนี้สวยนะครับพิมพ์สวยเนื้อดีนะครับ คลาสสิกเลยนะอันนี้เหมือนเงินเก่านะครับ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเงินเก่านะครับ นะฮะนี่ อันนี้เป็นส่วนประกอบนะเป็นของแถมนะกันนะไอตัวเลี่ยมตัว กรอบนี่นะครับ เป็นส่วนประกอบซึ่งผมแถมให้ไปนะครับ ถ้าจะเป็นเงินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องดูเอานะครับไม่ได้ประกันนะครับว่าเป็นเงินหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมรู้น่าจะเป็นเงินเก่านะครับ นะ คลาสสิกดีนะฮะองค์นี้เอา 5,000 นะครับ FC นะครับ 5,000 บาทครับทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับน่ารักดีนะครับใครชอบทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ นะฮะ3องค์นะครับ FC คลิปนี้นะพาใหม่หมดเลยนะครับชุดใหม่ ถูกใจตรงไหนก็ทักมาคุยกันนะฮะทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามมันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ